โอเคพร้อมนะคะพี่ยุ้ยพี่ธัญค่ะวันนี้มาร่วมส่งแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
วันนี้ก็มาส่งน้องค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ระลึกถึง แล้วก็ไม่ว่าจะทำบุญหรืออะไรระลึกถึงน้องมาโดยตลอด แล้ววันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาส่งน้อง วันสุดท้ายที่ได้เจอกัน แล้วก็มาส่งน้องกลับไปอยู่บนสวรรค์ แล้วก็ได้มาบอกลาพูดคุยกันนิดหน่อย <chuckles> ได้พูด
ภาพจำของภาพจำของน้องที่อยู่ในความทรงจำของทั้งคู่คืออะไรครับ
น้องเป็นคนสดใสร่าเริง เป็นคนตลกสนุกสนาน และน้องก็ยังคงสวยงามเสมอ วันนี้ได้คุยกับพี่คนหนึ่งที่เพิ่งได้สระผมให้น้องเมื่อเช้า พี่บอกวันนี้น้องยังสวยอยู่เลย ผิวสวยมาก เราก็ยังคุยกันตลอดว่าโมเป็นคนที่สวยมาตลอดทั้งหุ่นทั้งผิว แล้ววันนี้ก็เชื่อว่าโม โมสวยเสมอสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ
เมื่อกี้เห็นว่าได้ร่ำลา ร่ำลาอะไรน้องบ้างคะยุ้ย
ก็บอกกับน้องว่า ก็ลาก่อน แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง สำหรับมิตรภาพ แล้วก็อะไรที่ ที่ เอ่อ ขอให้มันผ่านพ้นไป ชีวิตหน้าขอให้น้องพบเจอแต่สิ่งที่สวยงาม ก็เป็น เป็นคำอาลัยที่เราได้บอกกันค่ะ แล้วก็ขอได้ ได้เจอกันใหม่ในชาติหน้าค่ะ
อืมแล้วทันล่ะคะทันมีโอกาสได้
ครับผมก็
อะลาน้องยังไงบ้างไหม
จะบอกวันนี้ว่าผมว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทุกคนหรือพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกคนหรือว่าประชาชนคนไทยทุกคนก็เหมือนแบบว่าวันนี้ก็มาอำลาน้องนะครับ ก็มาส่งให้น้องไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผ่านมาน้องก็เป็นคนที่น่ารักมากอยู่แล้วนะครับผมผมก็ถือว่าไม่ได้สนิทมากในการทำงานนี่ยังไม่ได้เจอกันแต่เจอกันผ่านๆน้องเขาก็น่ารักกับผมเสมอครับผม
อืม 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 อืมอืมในเรื่องของคดีอะค่ะส่วนตัวแล้วยุ้ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย
มีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย
อันนี้ขอไม่
ก็
ไม่ ไม่ ไม่กล่าวถึงดีกว่าเนาะ เพราะว่ายุ้ยเองยุ้ย
ก็ทุกอย่างก็
ยุ้ยไม่ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรตรงนี้มากเท่าไหร่ ยุ้ยขอเป็น เป็นกำลังใจในส่วนให้น้องดีกว่าค่ะ
ก็เราก็เป็นกำลังใจในฝั่งน้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราพูด
อืม
ค่ะ
กันตรงๆเพราะว่าทุกอย่างก็
อืม
มันก็จะมีความจริงปรากฏอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผม
อย่างส่วนตัวรู้สึกตกใจไหมกับแบบเฟซบุ๊กเอยเพจเอยที่มันออกมาสองสามวันที่ผ่านมา
ที่เพิ่งเกิดขึ้นอืม
ก็
ที่เห็นก็ง่ายๆเลยนะครับก็เราคิดว่าว่าบางทีคนที่ทำอยู่ตอนเนี้ยผมว่ามันเกินไปควรจะให้เกียรติน้องเขาหน่อยนะครับไม่ว่าจะหลายๆอย่างคือจริงๆเราก็รู้กันอยู่แล้วแต่ว่าความจริงคืออะไรเป็นอะไรนะครับก็ยังไงก็เลิกเถอะครับ
ถ้ารักและหวังดีกับน้องจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ว่าควรจะมีแต่สิ่งดีๆให้น้องดีกว่า น้องจะได้ไปอย่างมีความสุข
อืมโอเคไหมทุกคน
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับ